โอ้โหทะเลกว้างไกลเลยครับมองจนไม่เห็น อะไรเลยครับผม อ่าทั้งเกาะ ทั้งเวิ้งอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครสักคนเลยครับ ข้างหลังก็เป็นป่า แต่ที่ ที่ที่ผมผมชอบนะ ผมชอบตรงตรงจุดนี้มากกว่านะครับเนี่ย มันมีอะไรให้เราดูเยอะมากครับดูดิครับ ใครว่าหอยเดินไม่ได้ครับ หอยก็เดินไวนะ ดูดูมันเดินมันไต่นะฮะ กระเลียบกระเลียบ นี่ เดินทาง ไม่รู้ว่าหอยอะไรครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนพื้นที่เลยไม่รู้จักครับ ดูหนึ่งกับพลอยเลยครับดูดิครับ อืมสีเหลืองนี่กับพลอยเกาะเลยอ่ะ นี่นะครับผม ที่ที่เขาน่าจะรู้จักเนาะ แต่ผมไม่ไม่มีความชำนาญรู้จักแต่ไผ่ครับ หอยไม่รู้จักเลยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ บางครั้งก็มาก็มาเกาะหินอย่างนี้แหละ บางครั้งมันก็ไปเกาะหินอย่างนี้ บางครั้งก็ตัวใหญ่ๆ ที่เห็นเล็กๆนะ ถ้าเวลาโตขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เล็กๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะนี่เป็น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 หอยนะครับ ไม่รู้ว่าหอยอะไร เออ อันอันที่ตัวใหญ่ๆอันนี้เขาแกะไปแล้วมั้งนะครับ นี่เนาะ หลักๆก็มาดูร้านไอ เขาเรียกว่าไอ หาดหินแล้วกันนะ ไม่มีทรายเลยครับ ทั้งหาดเลยครับดูสิครับเนี่ย โอ้โหหินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ ทีแรกนึกว่าโป่งคำ แต่ไม่ใช่โป่งคำนะ เป็นหิน ที่มันถูกซัดขึ้นมาครับ นี่ครับผมสวยมากครับ ก้อนหินนะ โอ้โหเงาวับเลยครับ แต่ละอันแต่ละก้อนนะ เดินชมหินก็มีความสุขนะครับเนี่ย สวยมากเลยครับถอดรองเท้าเดินได้เลยนะ อ่ามีทางหินแต่ว่าระวังหอยนะ หอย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 มันก็เยอะ บางหินมีหินลวดลายหลากสีนะครับ ที่เห็นเห็นดูนะ นี่ครับ ดูก้อนนี้สิครับเนี่ย ไม่รู้ว่าหินอะไรครับ ดูก้อนนี้ก็สวยครับนี่ถ้าเราชอบหินนะ ดูครับดูดูลวดลายเลยครับ อย่างกับโลกพระจันทร์อีกไปอีกเสี้ยวหนึ่งเลย หินหินมันก็มีหลากหลายสีนะดูดิฮะ อืม พอพี่ๆคนในในในพื้นที่ก็ก็ก็จะรู้จักเนาะเนี่ยครับ เกาะหินเขาบอกว่าเนาะ นั่งดูแต่ละก้อนไม่เหมือนกันสักก้อนเลยครับลวดลาย ต่างๆครับ มีทั้งสีชมพูสีอะไรสมมติจะเป็นเหล็กหินอย่างนี้เยอะมากกว่านะที่เห็นเห็นแล้วเนี่ย นี่ครับ ที่แรกผมนึกว่าเป็นแก้วโป่งคำแต่ไม่ใช่เนาะเป็นหินนะครับ นะครับ พี่ๆเขาก็มามาลองมาเที่ยวดูได้นะครับเนี่ย ดูสิครับเงาวับเลย จับขึ้นมาตอนนี้ เป็นลานอ่าลานหินหาดหินทั้งหมดเลยนะครับลงไปเนี่ย ลงไปข้างล่างเลยนะ ดูเลยครับ มีทั้งหินและหอย หอยก็เยอะหินก็เยอะ หอย โอ้โหมาเกาะตามหินนี่แหละครับ พี่ๆคนไหนที่ว่าบางบางหลายๆคนเนาะไม่ไม่มีโอกาสได้มาตรงจุดนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า อ่าแหลม แหลมอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นแหลมอย่างเงี้ย อ่าตรงเกาะล้านนะครับผมพี่ๆเขาเคยมาเปล่าครับบรรยากาศชมประมาณนี้เนาะ แต่ผมชอบชอบชอบมุมนี้มันมันไม่ไม่ไม่มีคนดิ อ๋อหาส่วนตัวเป็นของเราคนเดียวเลย <laughs> โอเคนะครับกับ เกาะหินเกาะหิน <laughs> ไม่ใช่เกาะทรายนะครับหินสวยมากครับ